สวัสดีค่ะ
แทนหั่งไปกินหมูหั่งคักเลย
เมียน
หั่งเป็นไห้หมู นอนนอนรับวะนาง
จักเขาแม่นเขาห้องน้ำบุญ
ขายเบิดเอาไว้จะกินน้ำอยู่มาไว้สมุก
เอาผู้ใดก็อยู่น้ำเจ้าน่ะ
ไม่มีผู้ใด
อยู่สองเขา
กันว่าว่ามีกับว่าแมนอยู่น้ำมันล่ะ เมียนเมื่อบ้านได้3-4 มื้อแล้วมัน
อืม
บอกมันออกเฮือนอยู่ดีมันบอกมันหวานบ่มี มันหวานแบบบ้าน
โอ้
กินบ่เบิดข่อยก็แล้วมาขายเอาก็ไว้กินน้ำอยู่ดอก
อืมขายน้ำกินน้ำหาได้หาเป็นน่ะ
ก็บ่แม่นเอาโอ้ นี่เนี่ยขาจังนางบ่นอนในห้องป่านนี้ตัวนางนอกใหญ่ๆเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้แม่
อืม
อยากย่ำให้เจ้าหมกกิน
อีหลาเอ้ยมาเอาปลาไปเข้าตู้เย็นให้แม่ด้วย
อยากย่ำได้ก็เฮ็ดกิน เฮ็ดลาบก็ อุ่นห้องอยู่น้ำมันล่ะ เมียนเมื่อบ้านได้3-4 มื้อแล้วมัน
อืม
บอกมันออกเฮือนอยู่ดีมันบอกมันหวานบ่มี มันหวาน
เด้อมาซื้อปลาน้ำกัน
เกิน เอ้ยสนุกไว้ยังไงนี่
อืม เฮ็ดลาบข่อยกินบ่ได้หรอกอาข่อยอัน ท้อง
ท้องบ่ดี
อืมท้องบ่ดี
ใช้ไปไปเดียวเอาทั้งสองมาลูกเนี่ยมันไงไปหมกใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้มื้อนานก็อยากหมกก็จอกใส่ตู้เย็นไว้ มันปลาหน่อยปลาขาวเป็นไง สามตัวก็กินเบิดแม่ลูก
เด้อมาซื้อปลาน้ำกัน
เกิน เอ้ยสนุกไว้ยังไงนี่ แบบบ้าน
โอ้
กินบ่เบิดข่อยก็แล้วมาขายเอาก็ไว้กินน้ำอยู่ดอก
อืมขายน้ำกินน้ำหาได้หาเป็นน่ะ
ก็บ่แม่นเอาให้ก็ซื้อแนวกินอยู่ดอก
อันนี้ก็หาทิพย์สมบอก
ไม่หาขีด อันนี้ลูก
ซื้อปลาพี่น้องจ๋า
ตำข้าวเบื่อ
ก็คือจังซั่นล่ะ
ผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่ากินจังซั่น
เขาว่ากินน้ำเฮา
ผู้เฒ่าเรากินจังซี่
อืม
ผู้หนุ่มเขากินจังนึง
มันเขาซื้อไก่อีหลาเอ้ยมาเอาปลาไปเข้าตู้เย็นให้แม่ด้วย
อยากย่ำได้ก็เฮ็ดกิน เฮ็ดลาบก็ อุ่นห้องไปก็ได้ มันมีเงินทอนเขาเรื่องเขาซื้อเนื้อย่างมา3 โล 4 โล 500 600 มากินมือเดียวหั่นละเว้าเจ้าเว้าคนว่าเว้า
อืม อืม
บ้านนี้ก็ดังไฟขึ้นแบบบ้าน
โอ้
กินบ่เบิดข่อยก็แล้วมาขายเอาก็ไว้กินน้ำอยู่ดอก
อืมขายน้ำกินน้ำหาได้หาเป็นน่ะ
ก็บ่แม่นเอา
เด้อมาซื้อปลาน้ำกัน
เกิน เอ้ยสนุกไว้ยังไงนี่
เด้อมาซื้อปลาน้ำกัน
เกิน เอ้ยสนุกเว้ยยังไงนี่
สวัสดีค่ะ โอ้ยเจ็บแอวไร
บ่มีหอนเงินทอนไงเลยไข่มา
เด้อมาซื้อปลาน้ำกัน
เกิน เอ้ยสนุกเว้ยยังไงนี่
โอ้ยเจ็บแอวไร
บ่มีหอนเงินทอนไงเลยไข่มาอยู่นำมันล่ะ เมียนเมื่อบ้านได้3-4 มื้อแล้วนะ บอกมันออกเฮือนอยู่ดีมันบอกมันหวานบ่มี มันหวานบักอันนั้นมันขึ้นมาอยู่นำ บักอันว่าเมียสกุลน่ะ แล้วมัน
ขันปลาเนี่ยไข่
มกเฮ็ดมกใส่ข้าวเบื่อจำ
อีหลาเอ้ยมาเอาปลาไปเข้าตู้เย็นให้แม่ด้วย
อยากย่ำได้ก็เฮ็ดกิน เฮ็ดลาบก็ อุ่นท้อง
เด้อมาซื้อปลาน้ำกัน
เกิน เอ้ยสนุกเว้ยยังไงนี่ ตำข้าวเบื่อ
ก็คือจังซั่นละ
ผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่ากินจังซั่น
เขาว่ากินน้ำเฮา
เออผู้เฒ่าเรากินจังซี่ผู้หนุ่มเขากินจังนึง
หันเขาซื้อไก่
โอ้ นี่แม่ค้าจังงามบ่นอนในห้องป่านนี้ตัวนั้นน้องใหญ่ๆเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แม่ อยากย่ำได้เจ้าหมกกิน
อีหลาเอ้ยมาเอาปลาไปเข้าตู้เย็นให้แม่ด้วย
อยากย่ำได้ก็เฮ็ดกิน เฮ็ดลาบก็ อุ่นท้อง
เด้อมาซื้อปลาน้ำกัน
เกิน เอ้ยสนุกเว้ยยังไงนี่ บักอันนั้นมันขึ้นมาอยู่นำ บักอันว่าเมียสกุลน่ะ แล้วมันได้ยังสั่นนั่งโล่งโค้งอยู่โอ้ย กินบุญท้องข่อยบ่
อันเจ้าไปโยกบ่าหรือเจ้าไปยังได
ข่อยบ่ได้ไปโยกพอตู้แทนหังไปกินหมูหังคักเด้อ
ดี เมื่อน
หังเป็นไห้หมู นอนนอนรับวะนาง
จักเขาแม่งเขาห้องน้ำบุญ เฮ็ดลาบข่อยกินบ่ได้หรอกอาข่อยอัน ท้อง
ท้องบ่ดี
ท้องบ่ดี
แทนหังไปกินหมูหังคักเด้อ
เมื่อน
หังเป็นไห้หมู นอนนอนรับวะนาง
จักเขาแม่งเขาห้องน้ำบุญ
ได้ยังสั่นนั่งโล่งโค้งอยู่โอ้ย กินบุญท้องข่อยบ่
อันเจ้าไปโยกบ่าหรือเจ้าไปยังได
ข่อยบ่ได้ไปโยกพอตู้อยู่นำมันล่ะ เมียนเมื่อบ้านได้3-4 มื้อแล้วนะ บอกมันออกเฮือนอยู่ดีมันบอกมันหวานบ่มี มันหวานเฮ้
อีหลาเอ้ยมาเอาปลาไปเข้าตู้เย็นให้แม่ด้วย
อยากย่ำได้ก็เฮ็ดกิน เฮ็ดลาบก็ อุ่นห้อง เอาไปทั้งสองจังไดเอาทั้งสองตัวไม่ดีเมืองไหนมาขายให้นี่ ตัดหัวแล้วก็มกจ้ำกิน ได้ยังสั่นนั่งโล่งโค้งอยู่โอ้ย กินบุญห้องข่อย
อันเจ้าไปโยกบ่าหรือเจ้าไปยังไง
ข่อยบ่ได้ไปโยกพอตูน
อีหลาเอ้ยมาเอาปลาไปเข้าตู้เย็นให้แม่ด้วย
อยากย่ำได้ก็เฮ็ดกิน เฮ็ดลาบก็ อุ่นห้องอยู่นำมันล่ะ เมียนเมื่อบ้านได้3-4 มื้อแล้ว
อืม
บอกมันออกเฮือนอยู่ดีมันบอกมันหวานบ่มี มันหวานเฮ้ยไปก็ได้ มันมีเงินทอนเอาเรื่องเขาซื้อเนื้อย่างมา3 โล 4 โล 500 600 มากินมือเดียวหั่นละเว้าเจ้าเว้าคนว่าเว้า
อืม อืม
บ้านนี้ก็ดังไฟขึ้นขายเบิดเอาไว้แต่กินน้ำอยู่มาไว้สมุก
เอาผู้ใดก็อยู่น้ำเจ้าน่ะ
บ่มีผู้ใด
อยู่สองเขา
กันว่าว่ามีก็บ่แม่น
โอ้ยเจ็บเอวไหล
บ่มีหอดเงินทอนไงเลยไข่เนาะไข่ก็ซื้อแนวกินอยู่ดอก
อันนี้ก็หาทิพย์สมบอก
เออ ไม่หาขีด อันนั้นลูก
ซื้อปลาพี่น้องจ๋า เฮ็ดลาบข่อยกินบ่ได้หรอกอาข่อยอัน ท้อง
ท้องบ่ดี
ท้องบ่ดีอีหลาเอ้ยมาเอาปลาไปเข้าตู้เย็นให้แม่ด้วย
อยากย่ำได้ก็เฮ็ดกิน เฮ็ดลาบก็ อุ่นห้องแบบบ้าน
โอ้
กินบ่เบิดข่อยก็เลยเอามาขายเอาก็ไว้กินน้ำอยู่ดอก
ขายน้ำกินน้ำหาได้หาเป็นน่ะ
เออก็บ่แม่นเอาอยู่นำมันล่ะ เมียนเมื่อบ้านได้3-4 มื้อแล้ว
อืม
บอกมันออกเฮือนอยู่ดีมันบอกมันหวานบ่มี มันหวานเฮ้ยบักอันนั้นมันขึ้นมาอยู่นำ บักอันว่าเมียสกุลน่ะ
อืม
แล้วมา
มาก็กินน้ำเขาบ่ได้
อืม
คือหมูมาก็กินน้ำเขาได้อยู่หักมะลิทิแก้วละตามภาษาผู้เฒ่าละ
ปูนห้อง
อืม
โอ้ นี่เนี่ยขาจังงามบ่นอนในห้องป่านนี้ตัวนั้นน้องใหญ่ๆเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แม่
อืม
อยากย่ำได้เจ้าหมกกิน
อีหลาเอ้ยมาเอาปลาไปเข้าตู้เย็นให้แม่ด้วย
อยากย่ำได้ก็เฮ็ดกิน เฮ็ดลาบก็ อุ่นห้องบักอันนั้นมันขึ้นมาอยู่นำ บักอันว่าเมียสกุลน่ะ
อืม
แล้วมาอยู่ก็ได้ มันมีเงินทอนเอาเรื่องเขาซื้อเนื้อย่างมา3 โล 4 โล 500 600 มากินมือเดียวหั่นละเว้าเจ้าเว้าคนว่าเว้า
อืม อืม
บ้านนี้ก็ดังไฟขึ้น
อีหลาเอ้ยมาเอาปลาไปเข้าตู้เย็นให้แม่ด้วย
อยากย่ำใดก็เฮ็ดกิน เฮ็ดลาบก็ อุ่นท้อง
โอ
บ่มีเงินบ่มีฮอดเงินทอน
้ยเจ็บแอวหลาย
บ่มีฮอดเงินทอนใหญ่เลยไข่นะไข่เลยไปใหญ่
เหลือ 100
เอาทั้งสองอะโลดแนวใหญ่ไปหมกใส่ตู้เย็นไว้ ในตู้เย็นไว้มื้อหน้าก็อยากก็จอกตู้เย็นเลยว่ะ ใครก็ซื้อแนวกินอยู่ดอก
อันนี้ก็50สมบอก
เออ ไม่หาขีด อันนั้นโล
ซื้อปลาพี่น้องจ๋า
ขายเบิดเอาไว้จะกินน้ำอยู่มาไว้สมก
เอาผู้ใดก็อยู่น้ำเจ้าน่ะ
บ่มีผู้ใด
อยู่สองเท่า
กันว่าว่ามีกับว่าแมนแบบบ้าน
โอ้
กินบ่